คาถาพระฉิมพลี คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มะหาเถโร สุวัณณะมามา โภชะนะมามา วัตถุวัตถามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มะหาลาโภมามา สัพเพชะนา พะหูชะนา ภะวันตุเม